บุคคลผู้ซึ่งตกลงจะส่งเงินซึ่งเรียกว่าเบี้ยประกันภัย หมายถึงกไก่ผู้เอาประกันภัยขอไข่ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในเหตุที่เอาประกันภัยคอควายผู้รับประโยชน์งองูถูกทุกข้อ ข้อนี้ตอบกไก่ผู้เอาประกันภัยค่ะ การประกันภัยค้ำจุนคืออะไรกไก่การประกันภัยที่ให้ความคุ้มครองความรับผิดของผู้เอาประกันภัยที่มีต่อบุคคลภายนอกตามกฎหมายขอไข่การประกันภัยที่ให้ความคุ้มครองในการขนส่งคอควายการประกันภัยที่ให้ความคุ้มครองรถยนต์ของผู้เอาประกันภัยสูญหายหรือไฟไหม้งองูการประกันภัยที่ให้ความคุ้มครองต่อตัวรถยนต์ที่ได้รับความเสียหาย ข้อนี้ตอบกไก่การประกันภัยที่ให้ความคุ้มครองความรับผิดของผู้เอาประกันภัยที่มีต่อบุคคลภายนอกตามกฎหมายค่ะ ลักษณะของสัญญาประกันภัยเป็นสัญญาประเภทใดกไก่เป็นสัญญาต่างตอบแทนขอไข่เป็นสัญญาที่ต้องลงลายมือชื่อทั้งสองฝ่ายคอควายเป็นสัญญาที่ต้องมีการรับผิดต่อบุคคลภายนอกงองูถูกทุกข้อ ข้อนี้ตอบกไก่เป็นสัญญาต่างตอบแทน